ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้องน้ำจะพาเพื่อนๆ มาสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ บริเวณศาลหลักเมืองจะมีจุดให้เราได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน ชุดใหญ่ 100 บาท ชุดกลาง 50 บาทค่ะ และมีขั้นตอนการสักการะองค์พ่อหลักเมืองดังนี้ค่ะ เริ่มจากนำเครื่องสักการะขึ้นไปยืนถวายหน้าโต๊ะบูชา และวางไว้บนโต๊ะ จุดเทียนและปักในที่ที่จัดเตรียมไว้ จุดธูปและนั่งคุกเข่า กล่าวคำบูชาตามป้ายหน้าโต๊ะบูชา หลังจากนั้นนำธูปไปปักในกระถางธูป นำน้ำมันไปเติมในตะเกียงทั้งสองข้าง นำผ้าแพรพร้อมแผ่นทองขึ้นไปยังองค์พ่อหลักเมือง ติดแผ่นทองหน้าฐานเสาองค์พ่อหลักเมือง และผูกผ้าแพรที่เสาองค์พ่อหลักเมืองจำลองทั้งสี่เสา โดยผูกอย่างสบายๆ ไม่ต้องแน่นและสูงเกินไปค่ะ เสร็จแล้วตีฆ้องสามครั้งเป็นอันเสร็จพิธี ถ้าเพื่อนๆ มีโอกาสก็แวะมาสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ บ๊ายบาย